บานปิดของเขานะคะก็จะเป็นแบบ soft close ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปิดแรงแค่ไหน มันก็จะปิดเบาให้เรานะเดี๋ยวหมวยเปิดให้ดู แล้วก็ปิดไป อันนี้หมวยจะเอาอะไรเวลแบบสุดยอดเลยนะแบบ แรงที่สุด หู คือแบบ อลังการมาก สวัสดีค่ะ พบกับหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้หมวยจะพาเพื่อนๆมาดูชุดห้องนอน part 2ค่ะสำหรับใครที่พลาด part แรกไปนะคะ สามารถมาดูย้อนคลิปเก่าๆได้เลยนะเขาจะเป็นชุดห้องนอนเริ่มต้นที่ 7,990 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมวยก็จะพาเพื่อนๆมาดูชุดห้องนอนที่แบบหรูหราแล้วก็ใหญ่อลังการตู้ผ้าแบบเขาใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใหญ่แล้วก็หรูหราอย่างเพื่อนๆคิดหรือเปล่า ตามหมวยมาดูเลยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะที่หมวยยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นโซนชุดห้องนอนแบบหรูหราตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มากนะคะ ซึ่งแบบครบเซตเลยทั้งมีทั้งเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งนะคะ เดี๋ยวหมวยจะพามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ชุดแรกกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชุดแรกที่หมวยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็คือราคาเพิ่มจากคราวที่แล้วที่หมวยพูดไปว่าราคา 7,990 ใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันเพิ่มมาหมื่นนิดๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ ชุดห้องนอนลูฟค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะเขาก็จะเป็นความพิเศษของเขาก็คือตู้เขาเนี่ยจะสูงถึง 210 เซนเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็แบบความกว้างเขาก็คือจะใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไง ต่อไปนะคะจะเป็นชุดห้องนอนไทม์ตัวนี้นี่เรียกว่าขายดีมากที่ร้านนะคะ คือแบบทั้งออนไลน์ Shopee Lazada แบบคือขายดีมากแล้วก็รวมถึงหน้าร้านด้วย ตัวนี้นะคะเขาแบบมีความพิเศษตรงที่ว่าตู้เขาเนี่ยบานใหญ่มาก แล้วก็ยิ่งสี Sugar Brown เนี่ยเขาจะยิ่งแต่งห้องง่ายแล้วก็สวยมากเหมือนมีรูปรีวิวให้ดูด้วยนะคะว่าเขาแบบสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอีกด้านในนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่แบบของเยอะวางกระเป๋าวางอะไรได้หมดเลยนะ ตัวนี้หรือว่าจะวางอ c เซสซอรี่อย่างอื่นได้หมดเลยนะคะเขาก็จะมีลิ้นชัก2ลิ้นชักด้านในนะคะ อ่ะปิดไป ตัวนี้นะคะจะเป็น4บานนะคะ นี่ด้านต่อไปจะเป็นแบบแขวนเสื้อผ้านะคะสำหรับใครที่ มีเสื้อผ้าเยอะเหมือนก็แนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะซื้อเดี่ยวๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 7,890 ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า รวมค่าติดตั้งฟรีนะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยสำหรับโต๊ะแป้งนะคะ ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 2,890 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะเขาจะมีลิ้นชักอย่างนี้ เปิดออกมามีลิ้นชักนะคะ แล้วก็มีที่เปิดด้านล่างไว้สำหรับเก็บของนะ ถือว่าคุ้มมาก กระจกแล้วก็มีที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเตียงกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แบบนี้ค่ะ ราคาเดี่ยวจะอยู่ที่ 4,990 นะคะ ถ้า 5 ฟุตกับ 6 ฟุตเนี่ยราคาเท่ากันเลยนะสำหรับใครที่ชอบแบบ 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลย เพราะว่าราคา เท่ากันเลย ตัวนี้นะคะเขาจะมีที่นี่ไว้ใส่หนังสือก่อนนอนสำหรับใครที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ นี่หมอจะใส่ให้ดูแบบนี้ นี่สำหรับใครที่แบบสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ แนะนำเลยตัวนี้เขามีกิมมิคอยู่นะ ซื้อเป็นเซ็ตจะอยู่ที่ 14,590 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ได้ทั้งเซ็ตเลยไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งแล้วก็เตียงนะคะ ถ้าที่อื่นนะได้แค่ตู้นะ แต่ถ้าที่เนี่ยเขาได้ครบเซ็ตไปเลย 3 อย่าง โอ้โหสำหรับใครที่กำลังขึ้นแต่งบ้านใหม่นะคะ แนะนำเลยตัวนี้เขาแต่งบ้านสวยมากจริงๆ ค่ะสำหรับชุดห้องนอนต่อไปนะคะ จะเป็นชุดห้องนอนที่เขาแบบมีฟังก์ชันเยอะมากแถมตู้เขาเนี่ยกว้างถึง1.8 เมตรเลยนะคะ นั่นก็คือชุดห้องนอนแกรนดิโอนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรแล้วก็พิเศษขนาดไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ ค่ะสำหรับโต๊ะแป้งแกรนดิโอนะคะเขาก็จะมีแบบมีกิมมิคให้เราด้วยนะ ดูสิเขามีกระจกข้างในด้วยแบบสามารถมองเห็นข้างในว่าเราแบบใส่อะไรไปบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเตียงของชุดห้องนอนแกรนดิโอนะคะเขาจะมีกิมมิคอยู่บนหัวเตียงนะ ตัวนี้จะใส่ของอะไรได้สำหรับคนที่แบบมีของเยอะนะคะ สามารถใส่บนหัวเตียงแล้วก็เปิด2ฝั่งได้เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบ มีอะไรที่แบบวางเยอะแบบใส่ของเยอะแนะนำตัวชุดห้องนอนแกรนดิโอเลยนะคะสำหรับถ้าเกิดซื้อเดี่ยวเนี่ยราคาประมาณอยู่ที่ 5,190 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้ง 5 ฟุตและ 6 ฟุตราคาเดียวกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เป็นเซตนะคะ ทั้งเตียงแล้วก็ตู้ผ้าโต๊ะแป้งเนี่ย 15,990 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ไปเลยทั้งเซตนะคะ ค่ะชุดห้องนอนสุดท้าย แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดห้องนอนพอสี Sugar Brown นะคะ ซึ่งขายดีเหมือนชุดห้องนอนไทม์เลยเพราะว่าสีเขาเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ก็จะแต่งห้องง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสี Sugar Brown นะคะ ขายดีมากทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวมาดูตู้เสื้อผ้ากันดีกว่า เพราะว่าเขามีความพิเศษตรงที่ว่าตู้ผ้าเขาเนี่ยปิดแรงแค่ไหนมันก็จะเบาให้เรา เอ๊ะ ปิดแรงแค่ไหนแล้วมันจะเบาให้เรามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับชุดห้องนอนพอนะคะ เปิดด้านในมานะคะเขาก็จะแบบ กว้างมาก โอ้โห แล้วก็นะคะมีลิ้นชัก2ลิ้นชักด้านใน ลิ้นชักของเขากว้างดีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตู้ที่แบบกว้างถึง 2 เมตรเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่แบบชอบตู้ผ้าบานใหญ่ๆ ก็แนะนำเป็นตู้เสื้อผ้าพอเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ 12,990 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตู้ผ้าบานใหญ่ในขนาด 2 เมตรไปเลย แล้วก็ตรงกลางนะคะเขาก็จะแบบ เป็นกระจกสามารถใส่อ c เซสซอรี่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ข้างในนะคะเขาก็จะมีไฟ LED ให้เราด้วยมีบานปิดของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ soft close ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปิดแรงแค่ไหน มันก็จะปิดเบาให้เรา อย่างที่หมวยเคยพูดต้นวิดีโอไว้เมื่อกี้นะคะ ว่าปิดแรงแค่ไหน มันก็จะแบบเบาให้เราอ่ะหมวยจะลองปิดแรงๆเลยนะคะ มาดูกันพร้อมกันว่ามันจะ เป็นยังไงนะเดี๋ยวหมวยเปิดให้ดู แล้วก็ปิดไป อันนี้หมวยจะเอาเลเวลแบบสุดยอดเลยนะแบบ แรงที่สุด หู คือแบบ อลังการมากแล้วก็มาต่อกันที่โต๊ะแป้งของพอกันบ้างนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันพิเศษของมันจะอยู่ที่เก้าอี้นะคะ สามารถแบบ เลื่อนออกมาแล้วก็แบบเก็บเข้าไปนะคะ สามารถแบบทำให้ประหยัดพื้นที่ได้นะคะ แล้วก็ลิ้นชักของเขาเนี่ย ใส่ของได้เยอะมาก เพราะว่าเขามีหลายลิ้นชักให้เพื่อนๆได้แบบเก็บของได้จุใจด้วยนะคะ ตัวนี้เปิดออกมามันก็จะลื่นๆหน่อยนะคะ ด้วยความที่มันจะเป็นแบบ soft นะคะ soft close อ่ะมีความพิเศษตรงที่เขามีไฟเหล็ก LED ข้างในด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบชอบแต่งหน้านะคะ ก็แนะนำเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 6,990 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดซื้อเดี่ยวๆ ค่ะสำหรับเตียงของพอนะคะ เขาก็จะแบบตกแต่งด้วยแบบอลูมิเนียมนะคะ ให้เข้ากับเซตนะคะ แล้วก็จะเป็นเตียงหัวเบาะนะคะ ถ้าซื้อตัวเดี่ยวๆเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 6,590 นะคะ ทั้ง 5 ฟุตแล้วก็ 6 ฟุตเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อเดี่ยวๆ 3 อันเนี่ยก็ ตกอยู่ประมาณเกือบ 30,000 แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยที่นอนปีนังของเราขายถูกมาก อยู่ที่ 24,990 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ 3 ชิ้นไปเลย ทั้งเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้ง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้ชุดห้องนอนแบบสี Sugar Brown แต่งห้องง่าย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ชุดห้องนอนพอนะคะ ค่ะสำหรับชุดสุดท้ายที่หมวยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็จะเป็นชุดห้องนอน Black Gold นั่นเองค่ะ ชุดห้องนอนตัวนี้นะคะสำหรับคนที่แบบชอบแบบสีโทนดำนะคะ ตัดสีทอง ซึ่งมันจะทำให้แบบหรูหรามากนะคะ แล้วพิเศษตรงที่ว่าตู้ของชุด Black Gold เนี่ยเขาจะแบบสูงมากแทบติดฝ้าเลยนะคะ แบบออกสไตล์ built-in เลย เดี๋ยวหมวยจะพาเพื่อนๆมาดูว่าข้างในเนี่ยเขาจะใหญ่แล้วก็สูงขนาดไหน ค่ะสำหรับชุดห้องนอน Black Gold นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีดำตัดทอง ซึ่งจะทำให้ห้องเราเนี่ยดูหรูหรามากๆนะคะ ดูแบบไฮสุดๆไปเลย ข้างในนะคะเขาก็จะบานเปิดนะคะ แล้วก็มี 3 ลิ้นชักด้านใน แล้วก็มีชั้นวางของประมาณ 2 ชั้นอยู่ตรงนี้นะคะ ลิ้นชักก็เปิดออกมาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเฮ้ยข้างในแบบกว้างมากเลยนะคะ แบบวางอะไรได้เยอะมาก ตัวนี้จะเป็น 5 บานซึ่งแบบ ความกว้างของตู้เนี่ยอยู่ที่ 220 เซนเลยนะคะ ถือว่าแบบกว้างมาก แล้วความสูงของตู้ใบนี้ก็อยู่ที่ 237 เซนเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็มีตรงกลางไว้แบบสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นที่ชั้นวางของหรือว่ากระเป๋าอะไรได้หมดเลย หมวยเหมือนได้ครึ่งของตู้เองอะคือเขาสูงมากสูงกว่าตู้พอเมื่อกี้ที่หมวยบอกไปอีกนะคะ ค่ะสำหรับโต๊ะแป้ง Black Gold นะคะเขาจะมีที่เก็บของเยอะมากใส่เป็นช่องๆได้เลยนะคะ เป็นกระจกใสสามารถมองเห็นของด้านในได้ด้วยนะ ข้างในนะคะเขาจะมีที่เก็บของตรงนี้ ตรงกระจกอีกสามารถแบบว่า ใส่น้ำหอมสำหรับคนที่แบบคลั่งน้ำหอมหรือว่าอ c เซสซอรี่เยอะๆนะคะ เก็บเข้าไปข้างในได้เลยดูแบบไม่รกด้วยนะคะ มีไฟด้วยนะคะ ไฟตรงนี้สามารถเปิดได้ อันนี้สายเสียบนะคะ แล้วก็มีที่เสียบ USB ด้วยนะคะสำหรับเสียบโทรศัพท์เสียบชาร์จหรือว่าไดร์ผมเป่าผม ตรงนี้ก็ตอบโจทย์เราด้วย สามารถนั่งตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะ คือแบบเขาครบมากจริงๆ ในราคาแค่ 6,990 บาทนะคะ ถือว่าแบบได้ครบแล้วก็ได้แบบเยอะมากในฟังก์ชันแค่โต๊ะแป้งตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับเตียง Black Gold นะคะ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเปิดไฟได้ทั้ง2ด้านเลยนะคะ ตัวนี้ นี่เปิดไฟได้แบบเดี๋ยวหมวยมีรูปให้ดูว่าเขาจะเปิดไฟได้ยังไงนะคะ แล้วก็มีกระจกตรงกลางไว้ส่องกระจกได้ด้วยค่ะ เล็กๆตรงนี้เลย มันก็ถือว่าไม่เล็กนะ มันก็แบบเป็นแนวยาวนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดซื้อเดี่ยวๆเนี่ยจะอยู่ที่ 7,990 บาทค่ะเพื่อนๆ และถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ราคา 28,990 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งเซ็ตไปเลยเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยหมวยแนะนำนะ เพราะว่าตัวนี้ตู้เขาก็ใหญ่มาก เตียงก็ใหญ่มากแล้วก็หรูหรามากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันตัดสีทองเนาะ แล้วก็ฟังก์ชันก็ไม่แพ้ชุดห้องนอนตัวอื่นเลยนะคะ โดยเฉพาะโต๊ะแป้งตัวนี้นะคะ คือแบบฟังก์ชันเขาครบมากจริงๆ ทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งเตียงเนี่ยคือแบบ ทีเด็ดเลย หมวยแนะนำตัวนี้เลย ถ้าเกิดใครที่แบบกำลังมองหาตู้เสื้อผ้าสไตล์แบบหรูหรานะคะแนะนำเลยค่ะ Black Gold เท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะชุดห้องนอนทั้งหมดของที่นอนปีนังของเรา อย่าดูแต่รูปนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงได้ที่ที่นอนปีนังทุกสาขาเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ เราก็มีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ให้ได้ช็อปกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada NocNoc นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ หมวยขอฝากช่อง YouTube ที่นอนปีนังของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะแบบมีคลิปวิดีโอดีๆ แนะนำสินค้าอีกมากมายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ